ภาพยนตร์ เก้าสิบห้า เรื่องที่น้าค่อมอาคม ปรีดากุลเคยแสดงไว้ เรื่องที่หนึ่งกินสี่และทีแปงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในบทใบ
ลาแล้วครับอาจารย์ เดี๋ยวผมจะรีบไปรับยายหน่อย แม่ค้าปากมากท่าพระจันทร์ซะด้วย
เรื่องที่สองเจ็ดประจันบานในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในบทจุกเบี้ยวสกุล
กูก็อยากจะรู้เหมือนกันนะข้าทำนี้อะไรเนี่ยฮะซิก้าเนี่ยฮะเฮ้ยทำไม ระเบิด ฮะ ระเบิด เฮ้ย ไอ้จุก แม่มันขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ไอ้มึงตายมึงตาย
เรื่องที่สามผีหัวขาดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในบทโกะ
กูคนบางระจันเว้ย ตายแน่ไอ้พวกมึง
เรื่องที่สี่หลบผีผีไม่หลบในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในบทคำมี
ไปกรุงเทพ แล้วกูจะไปถูกไหมเนี่ย
เรื่องที่ห้าแอบคนข้างบ้านในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในบทจ่าจิ้ม เรื่องที่หกชื่อชอบชวนหาเรื่องในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในบทเจ้าอาวาส
ได้ข่าวว่าใหญ่ก็เลยมาหา
เป็นใครเนี่ย คนหรือผี ถ้าเป็นผีจะเผาให้ไม่คิดตังค์
เรื่องที่เจ็ดคนบอผีบ้าป่าช้าแตกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในบทอบต
โอ้ย กูจะไปซ่อนที่ไหนเราคืนเนี้ยกูปลีกตัวไปไหนไม่ได้เลยวิ่งหนีผีทั้งคืน
เรื่องที่แปดเดอะโกรนกวนกวนผีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในบทสัปเหร่อชอบ
ดี ชิบหายเฮี้ยนจริงๆหน้าติดตีนกูมาเลย
เรื่องที่เก้าก็เคยสัญญาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในบทหมอผี
อะไรกันวะ เฮี้ยนนักเหรอ ไอ้น้อย จัดของ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซัดกับมันข้างใน
เรื่องที่สิบเจ็ดประจันบานสองในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในบทจุกเบี้ยวสกุล
เอ่อ เอ่อคือว่าจ่าน่ะเขารักหนูอังไม่ได้รักแม่นะครับ โอ้โหเฮียกูเจ็บนะ
เรื่องที่สิบเอ็ดนรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในบทน้าเต๋า
มึงมองอะไรกูอยู่นี่ ช่วยกูด้วย นักลงมาเองดิ โอ้ไอ้ควายกูถูกแขวนอยู่เนี่ยกูจะลงได้ยังไง
เรื่องที่สิบสองเสือภูเขาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในบทหัวหน้าเผ่าสาลาด
เฮ้ย ไอ้มึงบอกมึงยังไม่ฆ่าคนไง รู้อย่างเงี้ย กูไม่ช่วยพวกมึงหรอกจับได้แล้วเนี่ยจะเอากลับไปซิ
เรื่องที่สิบสามพยัคฆ์ร้ายส่ายหน้าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในบทจ่าสุภาพ
เป๊ะจุ เป๊ะกูดูมาเป๊ะเทส เป๊ะจุมอจุมาคือดิจึ๊ อุ้ย ติดอะไรวะ
ติดกูเลยควาย
เรื่องที่สิบสี่คนหอนขี้เรื้อนในคืนเดือนเสี้ยวในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในบทน้าแดง
มันเข้าไปในบ้านนั้นอีกแล้ว เอาไงดี ผมว่าบุกเข้าไปเลยดีกว่าพี่
โอ้ยควาย พูดไม่คิด บ้านหลังเนี้ย แม่งโคตรน่ากลัวเลย
เรื่องที่สิบห้าแซบในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในบทไอ้บ้า
อุ้ยขี้ข้าคำก็ขี้ข้าสองคำขี้ข้าชอบเอาเรื่องจริงมาเหยียดแหยมกูนักไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงพูดอะไรสัตว์ ไม่เกี่ยวกับมึงนะ โอ้ย
เรื่องที่สิบหกโกยเธอโยมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในบทเมฆ
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เอา มึงเด็กลาดลีเหรอ แล้วทำไมไม่บอก คนบ้านเดียวกัน เอาคนละครึ่ง แล้วทำไมไม่บอกวะว่าบ้านมึงอยู่ลาดลี เออ
เรื่องที่สิบเจ็ดลูกตลกตกไม่ไกลต้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในบทหลวงพ่อ
ยอมโอ้โห นี่ถ้าเจอหมดเนี่ย มือจะไม่หงิกเป็นขิงเหรอ
เรื่องที่สิบแปดแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในบทศิษย์และเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่น้าแกด่าคำว่าไอ้สัสในหนังเป็นเรื่องแรกจนเป็นเอกลักษณ์ของน้าแกที่เราคุ้นเคยกันดีเลยครับ
ไอเน็ตก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง
เอาเส้นอะไร
เส้นเล็กไม่ใส่ชูรสนะเว้ย ไม่ชิ้นไม่สดไม่ตับไม่เปื่อยไม่เอ็น ไม่แดกไรสัตว์
เฮ้ยพี่ งอนซะงั้น
เรื่องที่สิบเก้ารักนะยี่สิบสี่ชั่วโมงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในบทน้าค่อมตลกคาเฟ่นี่แหละครับ
โอ้ยมึงตีอะไรของมึงหนึ่งบ้าเปล่าตีแบบนี้ได้ไง
แบบไหนพี่
แบบเนี้ย
ตีคอม
เรื่องที่ ยี่สิบ อีส้มสมหวังในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในบทผู้จัดการเหยิน
ช่วยคนจนกูช่วยคนรวย ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์ เฮ้พ่อมึงเนี่ย แนวอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยใครก็ได้หยิบมันออกไปทีน่ารำคาญเหลือเกินมาอะไรสิบยี่สิบอยู่เนี่ย
เรื่องที่ ยี่สิบเอ็ด โปงลางสดิ้งลำซิ่งสายหน้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในบทด้วง
มึงเห็นใจกูบ้างกูน่ะเป็นคนกลาง มึงยืนด้านนี้เขายืนด้านนี้ ถ้ามึงไม่คุยกับเขาเลยแล้วกูจะทำยังไง โอ้ยเหี้ย
เรื่องที่ ยี่สิบสอง ตักสู้ฟุตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในบทเซินจือหลาง เรื่องนี้นะครับแกรับเชิญมาแต่รูปครับ
เซินจื้อหลางเจ้าพ่อแก๊งประตูผีดูแลร้านเหล้าและหอนางโลมมีรายได้จากการเก็บค่าเช่า
เรื่องที่ ยี่สิบสาม พ่อแต๋วแตกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในบทคาวบอยที่ผ่านทางมาครับมาเล่นมุกโบกแบ็กเมลเทนที่ดูกี่ทีกี่ทีดูตอนนี้ก็ยังฮาอยู่ครับ
กูว่าเกิน จะเกินได้ไงเรามากันสองคน
เออ ลองนับดูใหม่สิ
หนึ่งสอง
เอ้าก็ครบนี่
เออก็รออะไรล่ะไป
เรื่องที่ ยี่สิบสี่ ผีตาหวานกับอาจารย์ตาโบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในบทเวอร์
ปล่อยไปตามสบาย
ไอ้สัตว์ แม่งมีก๊อกสองก็ไม่บอก เบาหวานชัดๆ
เรื่องที่ ยี่สิบห้า บ้านผีเปิบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในบทจ่ายยื่น
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เบอร์หนึ่งเว้ยไม่กลัวอะไรทั้งนั้นให้มามาบนฟ้าให้มาใต้ดินให้มันติดปีกบินกูจะปราบให้ราบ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 เออ หยุด
เรื่องที่ ยี่สิบหก ผีไม้จิ้มฟันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในบทพ่อค้าไม้จิ้มฟัน
พี่จะเอาไปแค่ฟันหรือแทงเหงือกครับ
อืมไอ้เหยิน
อุ้ยดูไอ้สัส
มึงด่าใคร
ลูกน้องจัดของมันเสียงดังเบาๆหน่อย
เรื่องที่ ยี่สิบเจ็ด วอหมาบ้ามหาสนุกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในบทผู้ใหญ่สนอ
หน้ามึงก็เหี้ยอยู่แล้ว ยังคบเพื่อนหน้าเหี้ยอย่างนี้อีก ดูไอ้นี่เด็ ฟันยังเล็บตีนไดโนเสาร์ มึงรู้ชาวบ้านชาวช่องมันได้ฟันเขายังไงไอ้สัตว์เดี๋ยวฟันขูดหน้าแม่งเลย มึงจำไว้นะไอ้จิว ให้เสร็จงานนี้ก่อน กูจะพามึงไปหาหมอพรทิพย์ จะไปตรวจ ซี เอ็น เอ็น
ดี เอ็น เอ พ่อใหญ่
เหมือนกัน
เรื่องที่ ยี่สิบแปด เทวดาตกมันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในบทเจ๋ง
ใช่จริงๆด้วย ไอ้หลงนะไอ้หลง บอกกูสักคำ กูก็จะเดินไปกับมึง
เรื่องที่ ยี่สิบเก้า หัวหลุดแฟมิลี่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในบทสังคม
ฮัลโหลสำนักข่าว วี เอ็น เอ็น เหรอครับจริงครับผมจะไปโกหกคุณทำไมถ้าไม่เชื่อผมมีรูปไปยืนยันนั่นช่องไหนครับช่องทางการเลี้ยงปลาดุกจะบ้าหรือไงฮะ
เรื่องที่ สามสิบ Bitter Sweet Boy Pot The Short Film ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในบทตำรวจจราจร เรื่องที่ สามสิบเอ็ด หลวงพี่เท่งสองรุ่นฮาร่ำรวยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในบทชายออกรถใหม่ป้ายแดงที่ให้หลวงพ่อมาเจิมนั่นแหละครับ
ต่อไปนี้ผมจะไม่นอนตะแคง ผมจะนอนหงายให้ครบเจ็ดวัน คนเรานี่งมงายจริงๆนะมัวแต่ไปเจิมรถ ผมจะอาบน้ำแค่หัวไหล่ครับหลวงพ่อ
เรื่องที่สามสิบสอง ห้าแถวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในบทคนขับแท็กซี่
ไม่ไหวแล้ว ออกไปก่อนไปก่อนเลย
เรื่องที่สามสิบสามหม่ำเดียวหัวเหลี่ยมหัวแหลมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในบทหัวหน้าของน้ำหม่ำแกครับ
คุณเป็นใครครับ
ปรมาจารย์ตักมอไหม ผู้จัดการ ไม่งั้นผมจะเรียกคุณมาคุยได้ยังไง
เรื่องที่สามสิบสี่บุปผาราตรี สามจุดหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในบทเสียนต้อม
กูมาลูกพ่อมาหรือยัง
มาแล้ว
ทำงาน จัดการดิ
อย่างเคย
เออเร็ว
โอเค นี่
เรื่องที่สามสิบห้าฟ้าใสใจชื่นบานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในบทจอบเรื่องนี้ก็ฮามากๆเลยครับ
ถ่านไฟฉายกากบไม่ของนอกส่งมาขยอกอะไรเงินมันว่า
พวกคุณร้องเพลงสังคมเก่าได้ยังไงอ่ะ
เอาทำไมเรา
ร้องไม่ได้
แล้วก็ไม่บอกขึ้นอย่างนี้ต้นตระกูลผมแต่บางบันละ
เฮีย หมายถึงว่าห้ามร้องเว้ย
เรื่องที่สามสิบหกโหดหน้าเหี่ยวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในบทมงคลรามานี่ก็อีกเรื่องนึงครับที่เป็น masterpiece ครับ
พวกมึงรอดแล้วไปกันได้ กูบอด
บอดกินไป
มีไพ่อะไรต่างกับบอดอีกเหรอ
นี่ไพ่เฮียอะไรล่ะมีโจงสองตัวเนี่ยฮะ
เรื่องที่สามสิบเจ็ดกระสือฟัดปอบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในบทสัปเหร่อ
ทนหน่อยนะไป เป็นไรล่ะฮะ มึงรู้จักเขาไหม อ่ะ ไม่รู้จัก แล้วมันหลอกเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขากลัว กลัวมึงจนสลบแล้วถ้ากูหลอกมึงบ้างล่ะบ้า มึงก็กลัวเหมือนกูแหละ
เรื่องที่สามสิบแปดอีส้มสมหวังชัชชาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในบทค่อม
ไม่ต้องห่วงกูไอ้หวังมึงเอาตัวให้รอดเถอะ เออกูรู้ละ
ไอ้ข้า ทำอะไรเนี่ย
ไอ้หวัง กูหากุญแจไม่เจอ
เรื่องที่สามสิบเก้าบุปผาราตรี สามจุดสอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในบทเซียนต้อม
พ่อ มีอะไร ใครเอามา
ถ้ากูรู้กูจะถามมึงเหรอ
เรื่องที่สี่สิบสวยสิงกระทิงแซบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในบทรุงวัดเรื่องที่สี่สิบเอ็ด สามสิบสอง ธันวาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในบทคนไข้หมายเลขเจ็ด
พี่มาแผนกจิตเวชพี่บ้าปะพี่ทำงานอะไร
พี่เป็นนักแต่งเพลง
อาร์ เอส และแกรมมี่พี่
อะไรคือ อาร์ เอส และแกรมมี่
อ้าวก็ค่ายเพลงไง
พี่เป็นอินดี้น้องไม่เข้าใจพี่หรอก
เรื่องที่ สี่สิบสอง My Valentine แล้วรักก็หมุนรอบตัวเราในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทอากง
นี่มึงเป็นกระเทยเหรอ
โอ๊ยขนาดนี้อากงจะต้องต้องถามอะไรอีกเลยคะ
กระเทยจริงหรือเปล่าไม่เชื่อหรอก
ทำอะไรก็ไม่เคยเชื่อ
กระเทยจริงอาการต้องออกมากกว่านี้ดิพิสูจน์ โอ้ย สุดยอด
เรื่องที่ สี่สิบสาม สี่สิงห์คอนเฟิร์มในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทจ่าแหยม
เดี๋ยวก่อนให้ผมไปส่งที่ไหน
ส่งที่โรงพัก
โรงพักผมไม่ไป
งั้นไปสอนอ
ได้
บ้าแน่ไอ้ควายเฮ้ยไปเร็วเด็กขึ้นรถ
เรื่องที่ สี่สิบสี่ กองพันครึกครื้นทอทหารคึกคักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทพลทหารเอก
รุ่นเดียวกันแท้ๆมันทำกับกูได้ ไอ้ขมนะไอ้ขม มึงจะหลงเข้ามามั่งแล้วกัน คอยดู ถ้ากูออกไปได้ กูจะไปเรียนต่อในร้อยให้สูงกว่ามึง
โอ้พี่ สภาพเนี้ยติดคุกมากี่ปีแล้วเนี่ย
สามวัน
เรื่องที่ สี่สิบห้า สามย่านในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทน้าค่อมคนขับรถทัวร์
ตั้งใจไอ้เหี้ยอะไรเรา ตกใจหมด ลืมตัว
เรื่องที่ สี่สิบหก ผู้หญิงห้าบาปสองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทพี่เบิร์ต
ไม่ได้เลยเลยเหี้ยเงยเปียเชีย งงอ่ะ เฮ้ยสักลานง แม่หน่อยมังลิงเฮดูดัง
เรื่องที่ สี่สิบเจ็ด โป๊ะแตกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทค่อมชวนชื่นเนี่ยนะครับ
เฮ้ยค่อม
อืม
ตลกคณะอะไรว่าใส่ชุดทีมด้วยเฮ้ย
ชวนชื่นโอ้ยสัตว์ แกนี่เล่นไม่เลิกกันพระนั่นน่ะ นรกจะแดกกระบาล
แดดที่ไม่ทันแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไปทั้งกระบาลแล้ว
เรื่องที่ สี่สิบแปด โรงพี่เท่งสามรุ่นฮาเขย่าโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทหัวหน้าค่ายมวย
มาลูก นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาเราจะไปไหนได้เฮียเข้ามานี่ไม่กลัวอะไรมันเข้าไป
เรื่องที่ สี่สิบเก้า อีเห็ดสดเผด็จศึกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทหมอรำโอสถเทพ
ตีกูเป็นลูกเลย วาสนาดีจริงๆ
เรื่องที่ ห้าสิบ ยายสั่งมาใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทตำรวจที่มาจับไฮโลน้ำหม่ำให้ได้ฮากันนั่นนะครับ
สวยแล้วออกอะไรเนี่ย เฮ้ยจะไปไหนเล่าให้แก้ตัวก่อนเดี๋ยวมึงกินกูหมดตัวแล้วนะ
โอ้โหนี่แกไม่รู้กี่ตาแล้วเนี่ย
จะเบี้ยวกูเหรอไปไหนไปไหน
เรื่องที่ห้าสิบเอ็ดน้ำผีนองสยองขวัญในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทน้าจวบ
มันเป็นไปไม่ได้นะที่คุณจะกลับมามองเห็นอีกอะ
เป็นไปได้
ไม่
มีทาง
ผมเป็นหมอนะ
ผมถึงมาหาหมอไง
กวนตีนขมับแม่ง
เรื่องที่ห้าสิบสองผู้ชายหลั่นล้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทคนขายกาแฟ
ทำไมโกต้องใส่ถุงมือ ลูกฟุตบอลจะได้ไม่หลุดมือ พอใส่ถุงยางมือมันจะเป็นอย่างนี้
เรื่องที่ห้าสิบสามตุ๊กกี้เจ้าหญิงขายกบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทอาจารย์ศิลป์อาชา
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าเจ้าหญิงที่มีพระสิริโฉมเลอ เลิศ
คนนี้แหละครับ เป็นอาจารย์ศิลป์อาชา เขาเป็นอาจารย์สอนขี่ม้าระดับโลก
เรื่องที่ห้าสิบสี่กะปิลิงจ๋อไม่หลอกเจ้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทเจ้าอาวาส
หนึ่งฟอยเหรอแฟร์เหรอ จัดให้ อายุ
วันพุธ
วันพุธโน วันโนสุขังพลัง
เสี่ยมเหย่เสี่ยมเหย่ อย่าเหวอ
อย่าเหวอนะโยม
เรื่องที่ห้าสิบห้าสุดเขตเสลดเป็ดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในบทดีเจเสน่ห์ซึ่งผมนะครับก็ได้ยินคำว่าซ้ำจากหนังเรื่องนี้จากปากแกนี่แหละครับ
ทำไมไม่ซ้ำเราลูกฮะมันต้องซ้ำ การซ้ำกันเนี่ยมันเป็นศิลปะ แต่ถ้าเองไม่มีศิลปะในหัวใจมันก็ใช้ไม่ได้ ไป กลับไปซ้ำเขาเชื่อพ่อ
เรื่องที่ห้าสิบหกฮาศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในบทอาจารย์ใหญ่แห่งโรงเรียนฮาศาสตร์
นี่มันหนังอะไรของมันวะเนี่ย นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้บทผิดครับ โอ้กูอ่านหนังสือออกที่ไหนเล่าบ้าเปล่าไอ้เนี่ยตัวดีนัดเช้าจะถ่ายแม่งบ่ายโมง ตัวแถวลูกหมาเนี่ยเนี่ยหาที่ซ่อนไม่เจอหรือไง
เรื่องที่ห้าสิบเจ็ดเท่งโหน่งจีวรบินในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในบทกองโจรหน้าผี
<laughs> คลึบประกัน เกรกว่าวาจิตกับวี ตุ่ม วีตุ่มวี ตุ่มวีตุ่มวีวี ตุ่ม
เรื่องที่ห้าสิบแปดบางคนแคร์แคร์บางคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในบทคนดูแลตึก
กันได้ ไอ้ไอ้โอ้โห แม่งโคตรแสบเลย โอ้ย โง่ชิบหาย มีฟองน้ำก็ไม่บอก
เรื่องที่ห้าสิบเก้าชิบหายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในบทนักพนัน
ถ้าไม่พอจะได้กลับบ้านไปได้
จะกลับยังไงงั้นกูอยู่นี่กูต้องคอยกูกลับไอ้เจ๋งโอ้ย ใครถีบกู
กูไม่ได้ทิป
มึงไม่ได้ถีบแล้วใครถีบ
บ้าเอ้ย เรื่องที่ หกสิบ Love Summer รักตะรอน on the Beach ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในบทพ่อไข่มุกที่เป็นใบเฟิร์นนางเอกของเรื่องนั่นแหละครับ
ทำอะไรกันอะ
บรรลัยแล้ว
นี่เล่นเป็นเด็กๆกันไปได้ พ่อ
เรื่องที่ หกสิบเอ็ด มิตรใหม่ Racing Love ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในบทชูศักดิ์
ที่บ้านไม่มีถ้วยเลย
ไม่มีครับ
แล้วเวลากินข้าว ใส่กะลากินใช่ไหม
เรื่องที่ หกสิบสอง แวมไพร์สตรอเบอรี่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในบทจอมโจร
ผมไม่ยอมพวกคุณหรอก ผมจะฟ้องกรมตำรวจแห่งชาติ ฟ้องต้นตระกูลตำรวจ ปู่ของปู่ย่าของย่ายายของยายตาของตา พวกคุณจะเดือดร้อน
เรื่องที่ หกสิบสาม จักกะแลนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในบทพี่สำเริง
พี่เริงว่าแหลนจะชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบผมเหรอครับ
ชอบเค้ก หน้าเค้กดีกว่าหน้ามึงอีก
พี่เริงเขาพูดเล่น
กูพูดจริง
เรื่องที่ หกสิบสี่ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคสามยุทธนาวีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในบทชาวบ้าน
อย่างนั้นเลย
เรื่องที่ หกสิบห้า สคสสวิตตี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในบทคนขับแท็กซี่
มึงมีผู้โดยสารแล้วมึงรับรอกูทำไมวะ เอ้าก็มึงถามกูเองไม่ใช่ว่าใครอยู่ใกล้ปากซอยอ่ะ มึงไม่บอกว่ามึงผู้โดยสารแล้วอ่ะมึงไม่ถามกูลงมีผู้โดยสารฮะมึงบ้าหรือเปล่าขออนุญาตช่วยลองวางสาย
เรื่องที่ หกสิบหก วาเลนไทน์สวิตตี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ยังรับบทเดิมครับคือคนขับแท็กซี่นั่นแหละครับ
จะจอดแยกไปถึงไหนวะ มีอะไร
ไอ้สัส
เท่านี้นะ
ที่จริงตัวเองไม่ต้องมาส่งเขาก็ได้นะ
อืม
เรื่องที่ หกสิบเจ็ด เขาเรียกผมว่าความรักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในบทณทอม
ถ้างั้นจัดมาอีกดอก ขยี้ พอพอไอ้สัตว์ ตบซะจนข้อมูลคนบนหน้ากูนี่เคลื่อนหมดแล้ว
เรื่องที่ หกสิบแปด คุณนายโฮในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในบทผู้กองบูรพา
พาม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว
เรื่องที่ หกสิบเก้า รักแรกกระแทกจิ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในบทต๋อง
เอ้าจะไปไหนอะ ถามได้ กูจะไปห้องน้ำเล่นขนาดนี้มึงไม่คิดเข้าห้องน้ำยังไงอีบ้าเดี๋ยวก็เปลอะไปหมด
เรื่องที่เจ็ดสิบแก๊งตบผีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในบทน้าค่อม
ไอ้ดอนไอ้ดอนไอ้ดอน
โอ้ย นะผมอยากเจอน้ามานานมากเลยครับอุ้ยผมชอบน้ามากเลยอ่ะ น้าหม่อมเหยินสวัสดีครับ
เรื่องที่เจ็ดสิบเอ็ดเก๋าเกียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในบทอาจารย์เฮง
เข้าเรื่องดีกว่าอาจารย์ คือผมอยากได้ของอะครับ
แต่ก่อนเนี่ยมันมี แต่ตอนเนี้ยตำรวจเขากวาดล้างไม่เหลือแล้ว
ไม่ใช่ของอย่างนั้นดิอาจารย์
เรื่องที่เจ็ดสิบสองหอแต๋วแตกแหกมักวักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในบทหมอผีหนุมาน
เปิดเพลง
ได้เลยหนุมาน
มีความสุขเหลือเกินนะปีนี้เสียงแตกหนุ่มมาก
เรื่องที่เจ็ดสิบสามคืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในบทอะตอมที่มันอยู่ในหนังคู่ฟัดหวัดแดกนั่นแหละครับ
อะตอม ทำไมไม่โดนเลยอ่ะ
กูไม่ได้ท้ามันอ่ะ
หมดแล้วมั้ง โอ้ย
ลูกไม่มีพ่อ
ลูกหลง
เรื่องที่เจ็ดสิบสี่ฤดูที่ฉันเหงาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในบทน้าอะตอม
กูงงกับไอ้เปียกๆเปื่อยๆอะไรของเองเนี่ย กูขอพูดคำเดียวเลยนะ ว่ากูเนี่ย หนาวนี่ มึงเอาเสื้อผ้ากูคืนมา
เรื่องที่เจ็ดสิบห้าโอ้ My Ghost คุณผีช่วยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในบทนักเข้มเซียนพระ
ไอ้ นี่กำลังท่องอยู่ยังไม่มีอะไร
เรื่องที่เจ็ดสิบหก First Love รักครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในบทครูเบาหวิว
หาได้รู้จักครูไหมครูถ้าเป็นนักเต้นมีชื่อเองต้องรอสักประเดี๋ยวแล้วเองจะได้รู้ผลเยี่ยงกัน ขอไปเคี่ยวหมากก่อนนะครู
นี่กูอยู่กับคนโลกไหนเนี่ย
เรื่องที่เจ็ดสิบเจ็ดนโมโอเคในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในบทเสี่ยถัง
แล้วในชีวิตเคยไหมที่เคยแบ่งเศษอาหารให้หมากินน่ะ
กระดูกก็ไม่ยอมให้กินผมเคี้ยวแหละหมดเลยครับ
โคตรบาปเลยอ่ะคนอย่างนี้น่าตายห่าไปตั้งนานแล้วนะครับ
ไอ้กล้วย มึงด่ากูเหรอ
เรื่องที่เจ็ดสิบแปด Feel Good เพราะรู้สึกดีๆที่มีกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในบทอาจารย์มาก่อน
ชอบเหรอที่อยากจะให้แผ่นดิ ไทยเนี่ยไม่เป็นของเพื่อนบ้าน
แค่ผมมาสายแค่นิดเดียวอะชาติไม่ล่มจมหรอกครับ
เรื่องที่ เจ็ดสิบเก้า เลิฟอรูมีไลท์รักอะไรไม่รู้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในบทจำนน
มึงบอกมึงอยู่ที่เนี่ยแล้วมึงรู้ไหมว่าทางขึ้นทางลงแล้วอยู่ตรงไหน
รู้สึกจะไม่รู้
ไอ้สัส
นะลืมข้าวผัดเหรอ
อะไรวะ
เรื่องที่ แปดสิบ ปาร์ตแปดแปดแปด แรงทะลุนรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในบทหลวงพ่อ เรื่องที่ แปดสิบเอ็ด จำเนียนวิเวียนโตมอนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในบทเสือดอน
กูไม่ปล่อย กูไม่ปล่อย
เดี๋ยวต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับกูแน่นอน โอ้โหได้อย่างใจเลย โอ้ยพอแล้วมึงเชื่อไหมกูเพิ่งเหยียบตรงได้เมื่อกี้เนี่ย
เรื่องที่ แปดสิบสอง Thailand Only เมืองไทยอะไรก็ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในบทชิ่งหลง
นี่แหละคนเราเขาบอกเลยนะจะช่วยใครหรือต้องจำไว้รู้หน้าไม่รู้ใจเข้าใจไหม
ครับ
ถ้ารู้เขารู้เราลบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งอ้า
ไอ้สัตว์จะหมดโหลอยู่
เรื่องที่ แปดสิบสาม สลัมบอยซอยตืดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในบทโจ๊ะสายฟ้า
น้าลองฟังเพลงก่อนดุกดุยดุกดุยบักกะปูดดูกินฟันชุยแมลงสาบอยากกินขนมกินลูกอมซะจนแกมตุ๋ยอ่าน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  อย่าเพิ่งลุก
ก็มึงลองงี้น่าลุกไหมล่ะ
เรื่องที่ แปดสิบสี่ Die Tomorrow ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในบทนักดนตรีอาวุโส เรื่องที่ แปดสิบห้า ไบแมนสักกรินตูดหมึกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในบทลุงปีชา
สุรียังอยู่หรือเปล่าโอ้ยชัดแล้วไอ้สัตว์ไป มึงตั้งใจยิงกูยิงมันอยู่ตรงตาไอ้เหี้ย ไอ้เด็กเว้น
เรื่องที่ แปดสิบหก ฮักแพงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในบทเสี่ยนรงค์
โอ้ยโอ้ย โอ้ ไอ้เบิร์ดกูเอาคนนี้แหละ
เรื่องที่ แปดสิบเจ็ด สงกรานต์แสบสถานโลกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในบทเสือสอวาเลนไทน์
ต่อไปนี้กูจะปิดค่ายแล้วเข้าใจไหม
พ่อก็ปั้นนักมวยใหม่ขึ้นมาดิ
ไอ้ใช้สองคนไง
ปากมึงแหว่งเพราะอะไร
โดนต่อย
ฟันเหยินเพราะอะไร
โดนตีนี่
พิการทั้งคู่มึงจะต่อยใครได้
เรื่องที่ แปดสิบแปด หลวงตามหาเฮงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในบทหลวงตาตามชื่อหนังนั่นเลยครับ
ฟังหลวงตานะเลิกเถอะโอเคไหม
เรื่องที่ แปดสิบเก้า ออนซอนเดย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในบทหลวงตาบุญ
เขาห้ามตีกันในวัด
แล้วเป็นยังพระคือไปบิณฑบาตนอกวัดได้หรือบาตที่นี่
เออ ทำไมเราไม่บิณฑบาตในวัดอะหลวงพี่
นั่นน่ะสิอยากจะรู้ใครเป็นคนตั้งกฎ
เรื่องที่ เก้าสิบ ไบแมน สอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในบทลุงปีชาเจ้าเก่าจากภาคแรกนั่นแหละครับความพีคของเรื่องนี้นะครับอยู่ที่แกต้องประชันบทกับพี่เต๋านั่นแหละครับ
<laughs> ไอสัตว์เอ้ยหัวล้านเหมือนกูเลยแต่แม่งมีบาร์โค้ดด้วยนี่กูจะแนะนำให้หัวล้านจะใส่หมวกนะเว้ยเดี๋ยวมันจะเป็นผื่นเปิดมาทั้งร้านทั้งผื่นอายเขาเลยนะเว้ย
มึงจะเอายังไง
เรื่องที่ เก้าสิบเอ็ด Happy New You แสบสนั่นยันหว่างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในบทลุงพงคนขายลอตเตอรี่
หนุ่มสงสารลุงเถอะ ช่วยซื้อลอตเตอรี่หน่อย ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวนี่ผอมกางเกงหลวมหมดแล้ว
โอ้โหลุงใส่ดีเลย
เรื่องที่ เก้าสิบสอง มือปืนโลกพระจันทร์สอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในบทฝิ่นดงจงอางไฟ
คิดไซเลนเซอร์
มึงจะวัดกับกูเหรอ
วัดแม่งเลย
เรื่องที่ เก้าสิบสาม หลวงพี่กะอีปอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในบทหลวงพี่นั่นแหละครับ
หลวงพ่อทำได้ไงอ่ะ
หวายแช่เยี่ยวเจ็ดกระเจียวหลวงพ่อ
เรื่องที่ เก้าสิบสี่ ฮักเถิดเทิงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในบทเจ้าพ่อในทุนค่ายเพลง
ไม่ได้สามสิบผมถือว่าจบ เฮ้ย
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตกลง มึงชักมาทำเหี้ยอะไรกูตกลงกับเขาแล้ว มึงยิงทำไม
มือปืนชักแล้วต้องยิงไม่เช่นนั้นจะเสียโปรไฟล์
เรื่องที่ เก้าสิบห้า เรื่องสุดท้ายของแกครับอีเลียมซิ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในบทนสอน
มึงหยิบค้อนกูไม่ได้หรอกนอกจาก คนเกิดปีเสือเดือนสี่วันที่สิบสองเท่านั้น <laughs> อ้าว ไอสัตว์ มึงเกิดวันนี้เหมือนกันเหรอ
เออ